เป็นชีวิต
สวัสดีใครคะ คุณทำอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีอีกแล้วสวัสดีตลอดเลยสวัสดีใครอ๋อสวัสดีลูกค้าสวัสดีคุณลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาถ่ายคลิปอะไร
นี่ไปคลิปคนนี้เขาสวัสดีลูกค้าสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีทั้งวันเลย
สวัสดีทั้งวันเลย
อาจจะ
เดี๋ยวดูนะว่าจะสวัสดีไหม พี่เปาเดี๋ยวดูนะ
มา
สวัสดีค่ะ
นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายใหม่
มาเลเซีย มา
มาม่าหนูกิน
สวัสดีค่ะ
หนูกินข้าวเที่ยงนี่ยังค่ะพี่
ยัง
กินไปแล้ว
นี่ไงข้าวเที่ยงไป
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ข้าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
กินไข่ขาวให้หมดเลยน้องกินไข่แดงกินไข่ขาว
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะคุณข้างหลังคุณชื่ออะไรคะ
น้อง ป้าเลเซีย
วาเลเซียเหรอคะวาเลเซียวันนี้มากับใครคะคุณวาเลเซีย
ป้าอาเลเซีย
สามี
สามีชื่ออะไรคะ
พารากอน
สามีชื่อพารากอนแล้วส่วนคุณคนนี้สวัสดีค่ะคุณวันนี้สวัสดีใครคะทั้งวันเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตลกไหม
สวัสดี สวัสดีค่ะ
อะไรของอยู่เนี่ยแก
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสวัสดี
อยากทาเล็บแล้วก็อยากติดสติกเกอร์อันนี้
ได้ค่ะ อืม อืม สวัสดีค่ะ สวัสดี ตลกอ่ะ ค่ะ ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลงเปิดเพลง
สวัสดีค่ะ อืม อืม อืมสวัสดีค่ะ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 โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ